ซออาซาซาซาก็โอดอกดกดกด สะกดสะกดสะกด สนุกสะกด
สวัสดี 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 สวัสดีเด็กๆทุกคนครับ วันนี้เราจะมา สนุก กับ ตัวพอสนุกกับตัวพอ พอสนุก กับ ตัวพอ พอผีพอผมยาวพอผายพร้อมหิวโซ พอพึ่งพอโผล่มาแบ่ง น้ำพอพึ่งพี่กินแล้ว พอผ่องแผ้ว พอผีพอผมยาวพอผายพร้อมหิวโซ พอพึ่งพอโผล่มาแบ่ง น้ำพอพึ่งพี่กินแล้วพอผ่องแผ้ว
ผีผมยาวผายผอมหิวโซพึ่งโผล่มาแบ่งน้ำพึ่งผีกินแล้วผ่องแผ้วผีผมยาวผายผอมหิวโซพึ่งโผล่มาแบ่งน้ำพึ่งผีกินแล้วผ่องแผ้ว
พอสนุกจัง
สวัสดีค่ะเด็กๆ ได้เวลามาสนุกกับพี่เอม และ เสียงดนตรี มาร้องเพลงด้วยกันค่ะ วัน นี้พี่เอมมีสระ มาให้รู้จัก เด็กๆที่น่ารัก มาเพิ่มความคึกคักให้สระ ที่น่ารู้จัก สระ เอา เราได้เจอกับพยัญชนะตัว ผอกันไปแล้ว แล้วถ้าผอเจอกับสระ เอา จะเกิดอะไรขึ้นนะ
ผอเจอกับเอา ผอเอาเผา เผา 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 ผอเจอกับเอา ผอเอาเผา เผาไม้เอก เผา ผอเจอกับเอา ผอเอาเผา เผาไม้โท เผ้า ผมเผ้า เผา เห่า เผ้า
เด็กๆ คะ เรามาสังเกตกันดีกว่าค่ะ ว่ารอบตัวของเรามีสระ เอา อยู่ที่ไหนบ้าง สระเอา อยู่ไหนนะ สระเอา อยู่นี่ไง ปอเอา เต่า เต่าไม้เอก เต่า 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 สระเอา อยู่ไหนนะ สระเอา อยู่นี่ไง คอรอเอา เครา คอรอเอา เครา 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 สระเอา อยู่ไหนนะ สระเอา อยู่นี่ไง ขอเอา เขา ขอเอา เขา ภูเขา ภูเขา สระเอา อยู่ไหนนะ สระเอา อยู่นี่ไง ปอเอา เป่า เป่าไม้เอก เป่า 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 เต่า ไว้เครา ขึ้นภูเขา ไป เป่าขลุ่ย สระเอามีอยู่รอบตัว ลองมองหาดูนะคะ
ทายซิภาพนี้อ่านว่าอะไร
เป่
ทายสิ ภาพนี้อ่านว่าอะไร
ขึ้นเขา
ทายสิ ภาพนี้ อ่านว่าอะไร แนวมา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 แนวแนวมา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 แนว
เคลา
ทายสิ ภาพนี้อ่านว่าอะไร
แนวมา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 แนวแนวมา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 แนว
เป่าคลุย สระเอา สระเอา
เราชอจริงอยู่คนเดียวเหงาใจ อยากจะมีเพื่อนเพิ่ม
ไม่ต้องห่วงและไม่ต้องกังวล สระเอาขอเป็นเพื่อนด้วยคน
ชอ
เอา เชา
ชอ
เอา เชา ชอและเอาวิ่งเล่นเพลินใจ ยา
เฉา
ดอกไม้
เฉา
ต้นไม้
เฉา
รดน้ำดีกว่า จะได้ไม่เหี่ยว
ชอ
เอา เชา
ชอ
เอาเชา ชอและเอาวิ่งเล่นเพลินใจ ย่า
เฉา
ดอกไม้
เฉา
ต้นไม้
เฉา
รดน้ำดีกว่า จะได้ไม่เหี่ยว
ซออะซะ ซะซะก็โอดอกดกดกด สะกดสะกดสะกด สนุกสะกด